มากับพี่น้องล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านซ้อนุชค่ะพี่น้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะหลังจากที่ปิดฤดูกาลลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าศิลปินแต่ละท่านแต่ละคนก็ได้รับมาลัยอย่างล้นหลามค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้โหมื้อคืนนี้วินาทีที่อุ๋งอิ๋งน้องได้รับมาลัยเงินล้านนะถือว่าสุดยอดมากๆอุ๋งอิ๋งน้องเทิงแบบเทิงรับเทิงน้ำตาไหลกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็คือสิพากันน้ำตาไหลไปกับน้องเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ละนะคะสำหรับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องกะได้รับมาลัยเงินล้านนะคะจากช่องไลฟ์สดของพ่อกรรชัยและกะได้รับมาลัยอีกมากมายจากหลากหลายบ้านฮักเนาะพี่น้องเนาะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่น้องนะอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานขอบคุณคนที่ให้โอกาสขอบคุณสำหรับ FC แฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แล้วนี่ละนะคะสำหรับซ้อนุชเอิ้นว่าเป็นผู้ที่ให้โอกาสอุ๋งอิ๋งน้องได้มายืนอยู่เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นแม่ให้กับอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟัง เพิ่นก็บอกว่ายินดีกับธิดาน้อยของแม่ #อุ๋งอิ๋ง ขอบคุณยายไลและพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ พันนะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับซ้อนุชได้มีการออกมาโพสต์ยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะกับการที่น้องได้รับมาลัยในค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าเป็นสิว่าจังไดล่ะเป็นโพสต์สั้นๆนะคะแต่ความหมายนี่สิว่าจังไดล่ะล้านความหมายเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นโพสต์สั้นๆว่ายินดีกับธิดาน้อยคำว่าธิดาน้อยค่ะพี่น้องคำว่าธิดาน้อยต้องเป็นผู้สิว่าจังไดล่ะเฮาต้องฮักแล้วก็เอ็นดูผู้นั้นอีหลีเดะเฮาจั่งได้เอิ้นผู้นั้นว่าธิดาน้อยเนาะพี่น้องเนาะอย่างซ้อนุชเฮาก็ได้เห็นมาตลอดนะคะว่าเพิ่นฮักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็มีความหวังดีต่ออุ๋งอิ๋งมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็บอกว่ายินดีกับธิดาน้อยของแม่พันนะพี่น้องเป็นจั่งใดคนเป็นแม่ค่ะพี่น้อง เมื่อได้เห็นลูกสาวได้มาลัยหลายขนาดนี้ มีหรือที่จะไม่ยินดีด้วย มีหรือที่จะไม่แสดงความยินดีนะคะต้องแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะคนที่แบบว่าได้ให้โอกาสน้องยืนอยู่เทิงเวทีนี้แล้วในวันนี้อุ๋งอิ๋งน้องได้รับมาลัยเงินล้านจั่งซี้แหมนะคะคนที่ให้โอกาสจะไม่ยินดีได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะเป็นจั่งใดเอิ้นว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนเป็นแม่จริงๆเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นลูกสาวเจ้าของได้รับมาลัยหลายขนาดนี้นะคะไม่ใช่เพียงแค่ซ้อนุชคนเดียวค่ะพี่น้องที่ดีใจเชื่อว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนต้องดีใจอย่างแน่นอนเพราะว่าอิหยังว่าติเชื่อว่า หลายคนได้เห็นมาลัยนี้ หลายคนก็คิดนะคะว่า เจ้าของก็มีเงินเจ้าของอยู่ในหั้นนำ เป็นส่วนหนึ่งในการให้มาลัยอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหม เป็นส่วนหนึ่งในมาลัยเงินล้าน เงินชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ดีใจจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดแน่ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆ มาเบิ่งความคิดเห็นของ FC แฟนคลับกันนะคะว่า FC แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่ซ้อนุชได้มีการเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ นี่ผู้นี้ก็บอกว่าสุดยอดจ้าคนเก่งนะคะ ผู้นี้ก็บอกว่า ลูกอุ๋งอิ๋งน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไม่ถือตัว เป็นกันเอง กตัญญูต่อพ่อแม่ FC คิดดีทำดี เจริญเจริญเด้อลูกนะคะ นี่ผู้นี้ก็บอกว่า ขอบคุณแม่นุชนะคะ ที่เอ็นดูอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ผู้นี้ก็บอกว่าโพดโพบักโมบักแตงจ้า ซ้อนุชนะคะ ผู้นี้ก็บอกว่ายินดีด้วยค่ะลูกสาวนะคะ ก็ขอให้น่ารักแล้วก็พาเฮ็ดพาทำแบบนี้นะคะ แล้วก็น้องอดทนคือพ่อโจเลยพะนะพี่น้อง ผู้นี้ก็บอกว่า DNA บอสโจของแท้พะนะพี่น้อง แม่นอีหลีเด้ บอสโจพาอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยัง อุ๋งอิ๋งก็เฮ็ดนำไปเบิดซุอย่างอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ สมกับที่พากันเจริญอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อุ๋งอิ๋ง ลืมคิดไปเลยค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งเหมือนกับบอสโจจริงๆ เรียกได้ว่า DNA บอสโจจริงๆ นะคะ เป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น บ่ว่าสิเป็นความขยัน ความอดทน แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายบอสโจมากๆ สำหรับบอสโจค่ะพี่น้อง คันเพิ่นได้เฮ็ดงาน บอกเลยนะคะว่าสำหรับผู้นี้บ่นอนก็ได้ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่อีหลีนะคะ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่จนหลายคนมองว่า อยากให้บอสโจเพิ่นได้พักผ่อนจั่งซี้แหม อยากให้บอสโจเพิ่นได้แบบ สิว่าจั่งใดล่ะ ผ่อนคลายบ้างจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง อยากให้เพิ่นได้แบบพักผ่อน อยากให้เพิ่นได้นอนบ้างจั่งซี้แหมนะคะ ยิ่งเฉพาะในช่วงนี้ค่ะพี่น้อง หลังจากปิดฤดูกาลไปแล้ว หลังจากนี้นี่ก็สิมีแต่คายอ้อคายอ้อเด้บัดทีนี้ บ่ได้หลับบ่ได้นอนคือเก่านั่นล่ะ สำหรับผู้บริหารเฮา เทิงเก่ง เทิงขยัน เทิงอดทน อดหลับอดนอนค่ะพี่น้อง แล้วนึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็นการเก่งขยันอดทนของอุ๋งอิ๋ง เหมือนกับบอสโจมากๆ DNA บอสโจค่ะพี่น้อง สุดยอดจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะเป็นจั่งใดนะคะ สำหรับซ้อนุชเรียกได้ว่าสุดภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ บอสโจก็ภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC แฟนคลับก็ภูมิใจในตัวน้อง สำหรับที่สำคัญเลยก็คือพ่อเอกกับแม่หน่อยค่ะพี่น้อง ผู้เป็นพ่อกับแม่จั่งซี้แหม ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บอกเลยนะคะว่า การเป็นหมอลำการเป็นศิลปินไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แล้วในวันสุดท้ายก็คือในวันปิดฤดูกาลจั่งซี้ล่ะนะคะ พอหลายคนได้แบบได้กำลังใจโดยเป็นมาลัยจั่งซี้แหม หลายคนก็ดีใจเด้ค่ะพี่น้อง หลายคนก็ดีใจที่แบบว่าที่เจ้าของสู้มาตลอดฤดูกาลจั่งซี้แหมนะคะ แล้วในวันนี้ FC แฟนคลับหลายคนได้เล็งเห็นว่าเฮาตั้งใจเฮ็ดอีหลี ว่าเฮาแบบทุ่มเทกับงานอีหลี หลายคนก็นี่ล่ะได้เอาพลังเอามาลัยมาให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะ แต่ละบ้านฮักเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าก็มีความฮักความแพงต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งมาตลอดเอาโลด แล้วก็สำหรับซ้อนุชค่ะพี่น้อง ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ขนาดไหนนะคะ นี่แหละเพิ่นก็บอกว่ายินดีกับธิดาน้อย โอ้ พี่น้อง คำว่าธิดาน้อยนี่ ประมาณอารมณ์ประมาณแบบว่า แม่พูดกับลูกจั่งซี้แหม คำว่าธิดาน้อยก็ต้องเป็นคนเป็นแม่ต้องเว้ากับลูกแม่นบ่ซั้น เอาที่เฮาเคยได้เบิ่งได้ยินมาวันเถาะ คนเป็นแม่ต้องพูดกับลูกสาวจั่งซี้แหม คำว่าธิดาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดกับคำว่าธิดาน้อยของซ้อนุชนะคะ คำคำนี้เรียกได้ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นคำสั้นๆ แต่ล้านความหมาย บ่งบอกอิหยังหลายอย่างค่ะพี่น้อง ที่ซ้อนุชเพิ่นได้มอบโอกาส ได้ให้โอกาสกับเด็กน้อยคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งน้องก็บ่เคยลืมบุญคุณนะคะ ไม่เคยลืมบุญคุณ ไม่เคยลืมคนที่ให้โอกาสน้อง พอน้องแบบเจริญไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ติดตามต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้จะมีงานอะไรนะคะ ในเร็วๆนี้มันจะมีงานใหญ่ค่ะพี่น้อง ในวันที่ 4 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นงานใหญ่อีกหนึ่งวัน ก็รอติดตามได้เลยนะคะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เอิ้นว่าสมกับเป็นที่หลายคนบอกว่าเป็น DNA บอสโจจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ